สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีทุกคนด้วยอยู่ผมเบเกตอยู่ในเกม Cursed Baby เด็กคำสาป เกมนี้เป็นเกมเด็กคำสาป นี่รับสู่ทีมนะมาให้เราไปเอาของชั้นใต้ดิน อุปกรณ์ซ่อม ให้เราไปซ่อม เราเป็นช่างนะมาซ่อมของ มาซ่อม generator ที่ห้องที่ 4 แล้วก็ทำความสะอาดห้อง 1 โอเคห้อง 4 ซ่อม generator ห้อง 4 ทำความสะอาดห้อง 1แล้วมันเกี่ยวอะไรกับเด็กคำสาปเนี่ย12 January 1985นะเราก็ย้ายบ้านมาแล้วนะครับลูคัสชอบบ้านหลังใหม่ด้วยรู้สึกดีมากเลย รู้สึกมีความหวังมากขึ้น หวังว่าลูคัสจะชอบบ้านหลังใหม่ February วันที่ 5 จอห์นได้ทำการทำตัวแปลกๆนะครับตั้งแต่ย้ายมา ก็ชอบคุยเกี่ยวกับเรื่องenergy ไม่ค่อยดีนะครับแล้วก็พยายามที่จะชำระล้างมัน จอห์นได้ทำการซื้อสมุดมา เขาบอกว่ามันเพื่อปกป้องพวกเรานะครับแต่สัญลักษณ์อะไรพวกนี้มันทำให้ รู้สึกไม่ค่อยดีเลยแล้วก็ลูคัสก็ร้องไห้มากกว่าเดิมด้วยลูคัสน่าเป็นลูก เอาละพ่อนั่นไงนี่ลูคัสว่าไง ขำ ฮา ลูคัสขำ ฉันทำมันไม่ไหวแล้วจอห์นมัวแต่สนใจแต่เรื่องทำพิธีกรรมนะเพราะเชื่อว่าลูคัสติดคำสาป ฉันแทบไม่มีแรงที่จะปกป้องลูกของฉันเลยไม่มีพลังที่จะปกป้องลูกของฉันเลยนะจากเอเวลิน อ้าวนี่ไงห้องลูคัส ฉันเจอจอห์น ฉันเห็นจอห์นอยู่ในห้องลูคัสเมื่อคืนที่แล้วเนอะมาทำการไล่อะไรบางอย่าง สวดคาถาอะไรบางอย่างนะครับลูคัสก็กลัวแล้วก็กรีดออกมาเป็นเสียงกรีดที่เราไม่เคยได้ยินมาก่อน ทำให้พวกเรากลัวทั้งคู่นะ เด็กคำสาป ซ่อมทีวี โอ้ห้องอย่างมืด อ้าว เทพปีศาจออกเลย อ้าวนั่นไงลูคัส เทพปีศาจออกเลยเมื่อกี้ จอห์นทำพิธีมากเกินไปแล้วเนอะมาฉันได้ยินเสียง เด็กร้องไห้อยู่ตามอพาร์ตเมนต์เลยน่าจะทำพิธีสังเวยลูกเราเพื่อน สังเวยลูคัสเหรอจอห์น เพื่อให้เทพปีศาจ ได้อิ่ม ลูคัสแทบจะไม่เล่นของเล่นอีกต่อไปแล้วนะมารถไฟของเล่นก็แทบไม่เล่นเลยนะมันทำให้ฉันใจแทบสลาย ทำใจ ซ่อม machine ที่ชั้น16ซ่อมอุปกรณ์ที่ชั้น16ไม่ใช่ชั้น16ห้อง16ลูคัส ปกติจะเล่นเครื่องบินของเล่นเครื่องบินไม้ของเล่นในอพาร์ตเมนต์มาเต็มไปหมดเลยนะบินล่อนเต็มไปหมด แต่ตอนนี้เขาแค่นั่งเฉยๆไม่ทำอะไรเลยเหมือนกับว่ารอจนให้เขากลับมานะมาฉันหวังว่าพิธีกรรมพวกนี้ใช้งานได้เขาจะได้สงบสุขสักทีนะลูกเรา อ้าวชั้นสุดท้ายแล้วแสดงว่าต้องมีอะไรบางอย่าง ว่าไงลูก ร้องเลย อ้าวว่าไงลูคัส สวัสดี แน่จริงก็ jump scare ใส่หน้าผมตรงนี้ละ ตอนที่กำลังจะเดินเข้าประตูก็พุ่งมาใส่เลย แบบโหดอะ โชว์ให้น้องๆดูหน่อยดิ ตามหาไฟฉาย ได้ไฟฉายเดียวไฟดับ ฉันพยายามจะให้เอาของเล่นให้ลูคัสแล้วนะรถไฟเครื่องบินมาแต่ฉันเอามันมาได้ไม่หมดนะไม่แน่ เขาอาจจะยังอยู่ที่นี่อยู่ รอให้ปลดปล่อยเป็นอิสระ หาของเล่น ให้ลูคัส หาของเล่นให้ลูคัส เก็บของเล่นม้า รู้สึกไม่ปลอดภัย โทษทีเสียงทอง <laughs> ผมมีเสียงทองร้องด้วยหวังว่าจะไม่เข้าไมค์นะ เสียงทองร้องเมื่อกี้ อ้าวได้เครื่องบิน เหลือแค่รถไฟ ของเล่น ได้รถไฟ กลับไปที่บูชา และประตูก็เปิดออก <laughs> ออกไปจากที่นี่ แต่เราปลดปล่อยวิญญาณแล้วนะหาของเล่น3อันไม่มีใครทำได้แต่ผมทำได้อ้าว รูปของเด็ก ขอบคุณสำหรับสิ่งที่คุณทำมันลงไป ฉันไม่สามารถเอาของเล่นลูคัสมาได้ตรงเวลานะมาแต่คุณทำให้มันถูกต้องได้ ในสุดลูกชายของฉันก็สามารถอยู่ได้อย่าง หลับอย่างสงบสุขได้อีกทีขอบคุณมาก ไม่เป็นไรครับ ผมเป็นคนดี ช่วยเหลือประชาชน คนกันเองคนบ้านๆคนกันเอง พวกเราคนกันเองครับไม่ต้องเป็นห่วง อ้าวเรียบร้อยโดนเลย พวกเราคนกันเอง DN ไหนบอกว่าผมปลดปล่อยไง ไม่เห็นจะปลดปล่อยเลยขี้โม้ <laughs> จบเลยเกม ไม่เห็นจะปลดปล่อยตรงไหนเลยนะครับ ขนาดปรับเสียงเบาแล้วยังดังอยู่เลยนะ ออกเกมเลยขอบคุณทุกคนมากครับที่รับชมในคลิปนี้ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าโทษที อัดเกมตอนง่วงไปดิ ไว้เจอกันคลิปหน้าไปละบายโชคดีครับทุกคน